สวัสดีน้องๆกันด้วยนะครับทุกคน ช่วงนี้ Blox Fruits ก็กำลังจะอัปเดตนะครับคนดู และมันมี skill มาใหม่ skill ของดาบเรนโกคุคนดูนี่เลยนะครับผมกำลังแบบจะมาเล่นให้ดูนะครับ มาลองทดสอบให้ดูว่า จี เอ็ม เนี่ยมันเปลี่ยน skin ของเรนโกคุยังแต่ว่าก็ตามตามหน้าปกนะครับ มันก็ skill มันเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับคนดูแบบเหมือนแบบเหมือนแบบอัพอัพอัพเกรดเรนโกคุ วี สาม หรือว่า วี สอง นี่แหละน่าจะ วี สอง นะครับ วี หนึ่ง มีแล้วจะ วี สอง นะ อัปเดตครั้งหน้ามันมาแน่นอนเรนโกคุ วี สอง อืมแต่แต่อันนี้ก็ไม่แน่นะที่ผมเข้าเกมมาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้นะคนดู มาเรามาลองเปิด พี พี กันเลยนะครับมันใครวะเนี่ยไอสัตว์เนี่ยมามาเลยมาเลย ดูดกู อุ้ย กูติดไฟด้วยไอสัตว์เรนโกคุติดไฟคนดูเฮ้ย S T O P ก่อนจะไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเด้อเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปดีๆแบบนี้ไปดูคลิปกันโลดเหมือนมันเหมือนมันเพิ่ม damage เพิ่มอะไรนิดหน่อยนะคนดูใช่ไหมแต่ว่า skill เนี่ยมันยังเป็น วี หนึ่ง อยู่นะครับแต่รู้สึกว่าตอนแบบตอนผมแบบปาด skill X ไปอ่ะมันแบบมันเหมือนมันติดไฟติดพิษเลยอ่ะ มาดิ มาดิ ไม่ตายเฮ้ย damage bug ไอ้เหี้ยไม่ตายโอ้โหกูยังชอบเลยแบบนี้แม่งตายก็ไม่ตายให้กูสักทีมานี่กูไล่ฟันเลย ไม่ไม่ ไม่ อืมตายสักทีไอ้เหี้ยหุยแรงนะหุยเล่นกูคู่แรงนะครับคุณดูต่อไปก็ไอ้เหี้ยนี่แหละ เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าเอาก็มาเดี๋ยวกูจะสนองให้มึงเองกูจะสนองให้มึงเองมานี่เลย รู้จักเอเอ็ม น้อยไปแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กูนี่มันโหดกูนี่มันโหดเหลือเชื่อจริงๆเฮ้ย กีตาร์บุ๊กเหรอ กูกดเกตมึงมา ตายเรียบร้อยโอ้โหไอ้กระจอกเอ้ย ต่อไปต้องไอ้ตัวนี้มึงมานี่ อุ๊ย หมอนี่แรงจังวะ ไอ้หมอนี่โหด ไอ้หมอนี่โหด ไอหมอนี่โหดไอหมอเล่นเผาสกายไอ้เหี้ย เอากูตาย เมื่อกี้ผมอาจจะประมาทเกินนิดหน่อยนะครับคนดูก็ขอโทษกันด้วย เดี๋ยวเราหาคนเปิด วี พี กันนะครับเมื่อกี้มันมันก็ที่แคบด้วยแหละเออมันมันที่แคบเกินอ่ะมันตั้งแบบมาหนึ่งเนี่ยหน้าคาเฟ่เนี่ยของแท้เออ มีคนเปิดกันยับเลยตรงนี้มากูบ้าละ เดี๋ยวเราตรงไหนดีว่าตรงนี้มันน่าจะตีเดียวกันนะครับฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้ก็อาจจะบ้าคลั่งนิดหน่อยโอ้ไม่ใครจะกล้าเข้าว่าแบบเนี้ยไอ้สัสมันอยู่เป็นจุ่มเลยเดี๋ยวเปิดแม่งหมดเลยจังหวะนี้มา มันรู้สึกตีไม่เข้าว่ะคนดู แปลกๆเฮ้ยโอ้โหมันเปิดกูทีเดียวแม่งเลือดครึ่งหลอดเลย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เอาตรงนั้นทุกคนการที่เราเล่นเซตแบบผลหนวดดำคาบูชาเนี่ยเอ่อเราต้องรอให้เน็ตมันมันดีก่อนนะครับถึงจะแบบเล่นได้สนุกนะถ้าเน็ตช้านี่คือ combo ต่อ combo ไม่ไหวเลยนะคนดูแบบไม่ไหวจริงๆเออมันแบบมันต่อ combo ไม่ได้นะมัน lag มัน lag อะ โอ้ผลหนวดดำไอ้เหี้ย มันเผาปลาแบบคนดูมันถึกไอ้เหี้ยอุ้ย เผาปลาโกงแบบนี้นี่เองกูรู้เลย มึงมาดิ มา มึงมาดิครึ่งหลอดไปดิ เสียงดังไม่ได้ครับโทษที อุ๊ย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  มึงมามึงมากูบ้ากูบ้าแล้วกูบ้าคลั่งมึงมาดิ อุ๊ย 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 มันกดเกตมันกดเกตมันบ้าเหมือนกันว่ะ ว้าวจะตายเล่นละสี่ร้อยสัส รู้สึกว่าฝีมือนี่ตกไปเยอะเลยนะครับคนดูตกไปเยอะจะจัดเลยฝีมือกูเนี่ยแม่งค่าหัวกูโอ้โหสิบจุดแปดกูเลยท้อมาเล่นเผาปลามันมันโกงกับเผาสกายอยู่แล้วคนดู ต้องเล่นเซิงนะครับถ้าเล่นเผาสกายเนี่ย เล่นเซิงนิดหน่อยอุ้ย อย่าให้มันได้ตีเรานะครับเดี๋ยวเกมมันจะขึ้นนะต้องรอเกมมันหมดก่อนนั่นไงโอเค โง่กดประตูผิดสิโง่เวน มันซัดกันแล้ว อุ้ยโอ้ได้เวลาแจมนี่แหละกู ช่วงแข่งเวลาที่ดี โอ้ย กูออกกูขอออกออกไงอ่ะ ออกไงอ่ะเอาออกไม่ได้ โอ้ไม่ได้เล่นนานนะคนดูฝีมือตกไปเยอะเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 หืมมันไอ้นี่ไอ้นี่มันเถื่อนจังวะ เฮ้ยนี่มันเถื่อนจังวะ ไอ้ที่นี่โคตรเถื่อนเลย มึงรีบกดดิ มึงรีบกดดิ มาโอ้เกตยังไม่หมดอีกสุดยอดจริงๆมึงเนี่ย อู้ผิวผิวได้ผิวครับ นั่นไงกูผิวจัดอุ้ยเอาเฮ้ยโดนโดนได้ไงวะ มาเกตมันจะหมดแล้วนะตั้งนานเลย โอ้ยังไม่หมดอีกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เวอร์แม่งเกตยังไม่หมดอีกโอ้โหไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยนี่มารัดหน้าตาเฉย มันมีเด็กหลงวะคุณดูมันมีเด็กหลงแถวนี้นั่นไงเสร็จกูเอาอ๋อลืมเปิด พี วี พี มันมีเด็กหลงว่ะ มันมีเด็กหลงอุ้ยอุ้ยโอ้โห โห ก็มาดิ ก็มาดิ เด็กหลงเหรอ เด็กหลงเหรอแตกโอ้โหสุดยอดตามด้วยพวกนี้มึงมากูบ้าแล้วทีนี้อุ้ย มึงมา โหยพาแม่งโคตรเถื่อน เอาแล้วกูโอ้โห skill ไปกับมันด้วยโอ้โหสุดยอด ปึ๊บโอเคหลบได้ มึงเอาไงเนี่ยโอ้ตายตายเปล่าโอ้โหโดนโดนเผากูตายซะ โดน โดนโดนไหมตายเปล่าตายตายเถอะตายกูเถอะเออเรียบร้อย ยืนยืนนิ่งๆก็ตาย ตาพวกมึงแล้วทีนี้ ไอปลากูคาดแค้นกับมึงมึงมานี่มึงออกมาเดี๋ยวนี้รอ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 วีมาโอเค ไป ยังมันวิ่งหนีผมได้ปะ ไอพาแม่งก็มึงก็โอ้โหสุดสุดเกรียนจริงๆไอ้เหี้ยแปลงร่างตีไปด้วยมึงน่าเกรียนจริงๆเลย อุ้ย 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 อุ้ยโอ้โหแม่งพาเกรียนจัด พาแม่งเกรียนจัดเลยคุณดู มึงมา มันมาแล้ว ไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มึงพาเกรียนจัดเลยคนดู หูเลือดมันไม่กระติกเลยคนดู โอ้โห ไอสัตว์ มึงสุดยอดจริงๆ ไปแล้วจ้า
หายตัว
โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วย